ได้คลิปเลย ไงไหม แล้วเราทำไงเจอน้ำอะไร
ไปดูที่ผมไม่จับเลย
ไปไหนไปที่ไหน
ไป บ้านข้างบน
จริงเนี่ยเนี่ย ไหวไหมเขารู้ แรงมากนะ
ใช้โซลาร์เซลล์แต่
สวัสดีครับ พอดี มีหลายคนสอบถามมาครับว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมไปตรวจเรื่องน้ำท่วมเชียงรายเป็นยังไงบ้างนะครับก็ขออนุญาตอัปเดตข้อมูลนะครับก็คือว่า ทางคณะรัฐมนตรีก็มี ความเห็นกันว่าทางรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเนี่ยควรจะต้องไปช่วยกันดู ว่าแต่ละกระทรวงสามารถช่วยอะไรกันได้นะครับ ผมก็เลยนัดหารือกับรัฐมนตรีในสังกัดของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับทั้งสี่คนคือตัวผมเองแล้วก็ท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคือท่านเอกนัฏพร้อมพันธุ์แล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์คือท่านสุชาติชมกลิ่นแล้วก็รัฐมนตรีช่วยกลาโหมคือท่านณัฐพลนาคพาณิชย์สี่คนว่าเราจะไปดูแล้วก็ช่วยอะไรกันบ้าง เราเลือกที่จะไปที่อำเภอเวียงป่าเป้าเพราะว่าได้ทราบว่ามีปัญหาหนักพอสมควร แล้วก็ พื้นที่หลักจริงๆคือที่อำเภอแม่สายเนี่ย บอกว่ามีคนไปช่วยดูแลกันเยอะนะครับ เราก็เลยคิดว่าในส่วนนี้ไม่ค่อยมีคนไปก็เลยไปดู นะครับก็แยกกันสองพื้นที่ สำหรับผมอ่ะผมก็ไปดูในพื้นที่ที่อยู่เรียกว่าบ้าน หินลาดในนะครับซึ่งอยู่บนดอยเนี่ยสูงนะครับขึ้นก็ลำบากตอนขึ้นไปเนี่ยข้างๆเป็นเหวอีกข้างเป็นเขาแล้วก็เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าภูเขาเนี่ยมันเป็นภูเขาดินครับ ไม่ใช่เป็นหินเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ฝนตกมาเนี่ยก็จะชะดินมาด้วยเสมอประการที่สองที่ผมได้ไปพบกับชาวบ้านก็คือว่าเขาบอกว่าครั้งนี้ เป็นครั้งที่น้ำมากจริงฝนตกหนักสามวันสี่สี่วันไม่หยุดเลยนะครับไปดูก็บางคนบอกว่าสาเหตุส่วนหนึ่งตรงเนี้ย เป็นเป็นอะไรอ่ะ ป่าที่เรียกว่าหัวโล้นไม่จริงนะครับพื้นที่ตรงนี้ ต้นไม้เยอะแต่ปัญหาคือต้นไม้เป็นต้นไม้ใหม่ เนื่องจากว่าในอดีตเคยให้สัมปทานตัดไม้หลักไม้สมัยก่อนเป็นไม้ใหญ่มีรากแก้วต่อมามีไม้ขึ้นมาจริงแต่ว่ามันไม่ใช่ไม้แบบเก่ามันมีรากแก้วเมื่อเจอฝนตกหนักๆมากๆก็ รับไม่ไหวก็ชะมากันหมด ประกอบกับพื้นที่ตรงนี้ก็คือที่บางคนเคยอาจจะเคยเห็นในคลิปนะครับที่ว่าน้ำทะลักลงมาเป็นเอียงลงมาเนี่ยนั่นแหละตรงที่ผมไปตรงนี้นะครับปรากฏว่าโรงเรียนของเด็กๆเนี่ยไปทั้งหลังหมดไปเลยทั้งทุกส่วนที่เป็นโรงเรียนเนี่ยไปหมดเลยบ้านเรือนก็ไปหลายหลัง นะครับแล้วก็ที่ลำบากก็คือ ครั้งนี้ไม่ใช่มาแต่น้ำครับมาเป็นดินโคลนเต็มไปหมดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันเพราะว่าน้ำไปแล้วทิ้งไว้โคลนเต็มไปหมดตอนนี้ที่บ้านหินด้านในตรงนี้ก็กำลังช่วยกันเคลียร์นะครับในส่วนของผมเนี่ย ผมก็ได้ให้ทางปตท นะครับกับทาง กระทรวงกลาโหมผ่านทางท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยว่าลองดูที่ว่าจะจัดรถขนดินขุดดินขนาดเล็กไปขึ้นบนดอยไปให้เขาได้ไหมเพราะตอนนี้น่าสงสารชาวบ้านตรงนั้นน่ะเขาก็ไม่มีต้องรวมตัวกันแล้วก็ต้อง จ่ายเงินค่ารถเด็ดวันละหมื่นสอง นะครับก็คิดว่าตรงนี้กำลังจะจัดรถหารถขึ้นไปช่วยเขาส่วนปตท.ก็จะช่วย support เรื่องน้ำมันสำหรับรถพวกนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เข้าไปช่วยในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับที่เข้าไปดูกันวันนั้นเราก็เอาพวกอาหารการกินที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันขึ้นไปให้แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือไม่มีไฟเลยตอนนี้นะครับทางกฟผ.หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยก็จัด ไฟแบบโซล่านะครับที่มีแบตเตอรี่ก็สามารถส่องสว่างให้ความสว่างได้บ้างนะครับอย่างอื่นเราก็พยายามเข้าไป สถานการณ์วันนี้เนี่ยแม้ทุกอย่างไปแล้วนะครับหมายว่าน้ำไปหมดแล้วแต่ทิ้งไว้ในความเสียหายแต่ว่ายังไม่หยุดฝนยังไม่หยุดตกเพราะฉะนั้นความเสียหายเนี่ยก็จะ มาเป็นระยะระยะก็เลยคิดว่าต้องให้ทุกอย่างจบสิ้นก่อนแล้วเราก็จะเข้าไปช่วยฟื้นฟู แต่ว่าที่ผมเป็นกังวลก็คือว่า น้ำเนี่ยมันจะไหลจากเหนือลงใต้ เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้แม่น้ำ ของเราทุกสายเนี่ย กำลังไหลลงมานะครับ เมื่อวานก็มีข่าวนะครับว่ามาที่นนทบุรีแล้วเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดว่าในกทมของเราเองก็อย่านิ่งนอนใจผมคิดว่าพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครแต่ละแต่ละท่านเนี่ยนะครับถ้าสามารถเตรียมการรับสถานการณ์น้ำท่วมไว้ก่อนล่วงหน้าก็จะดีนะครับแต่ก็ต้องคิดเผื่อไว้ว่าถ้ามาเราจะทำยังไงวันนี้มาถึงนนทบุรีแล้วน้ำธรรมชาติครับมันจะไหลจากเหนือลงใต้เขาก็ต้องไหลลงมาเพื่อจะไปลงอ่าวไทยเพราะฉะนั้น มันอาจจะต้องผ่านกรุงเทพเราอีกนะครับอันนี้ก็ฝากเตือนๆไว้ก็อยากจะให้พวกเราทุกคนต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมการไว้ด้วยครับครับ ก็อยากจะรายงานสถานการณ์ซึ่งเรื่องน้ำนะครับให้ทราบเป็นถึงวันนี้เป็นอย่างนี้มีอะไรเพิ่มเติมผมจะนำมาเรียนให้ทราบต่อไปครับขอบคุณครับ